ดูด้วย ผมไม่ถูกต้องแล้ววันนี้ผมแบบทรงแบบเสดิร์ดสะเดาไปไม่ถูกทางยังไงก็ไม่รู้ งง ผมทรงอะไรคะ อย่าหาทำตามนะ ทรงนี้ไม่ถูกต้องเลย กระเด้งกระเดิดโป่งพองไม่ถูกจังหวะ เข้ารายการยังคะ สาวพันล้านคืออะไรอ่ะ พี่ปอเปียะ รายการมาตอนหกโมงครึ่งนะทุกคนอย่าลืมรอดูที่เพจ Miss Grand Thailand อยากได้น้ำพริกสี่กระปุก กดได้เลยค่ะ ใช้ลิปของอะไร <laughs> วันนี้เหรอ Tom Ford เท่านั้น วันนี้ Tom Ford อ้ายโสดบ่อ้าย คิดว่าไงล่ะ คนที่สวยขนาดนี้ ก็ต้องโสดแล้วไหม หรือว่าไง ปักให้หน่อย ทอมโสด เออ พี่ปอเปียะ ได้ค่ะ แว่นแกสวยจัง คนใส่มันสวยด้วยประเด็นหลักแล้วอะ คือคนใส่ค่อนข้างใส่อะไรก็สวย เป็นเรื่องธรรมดา โสดเด้อ อืม ว่าไป กลางคืนดูแม่กับจะไลฟ์ตอนกลางวันนะคะ รถดั้งเดิมไม่มี สวยสุดๆ อืม มีนามีควีนอุ้มแล้ว เอฟ ซี จากสปปลาว เอ่อ ต้องพูดว่าอะไร คนลาวต้องส-สวัสดี เขาพูดว่าอะไรนะ ซอสบายดี ไม่ใช่สวัสดี สบายดี ใช่ปะ อันยอง สบายดี เออ สำบายดี <laughs> สบายดี โอเค สวัสดีสปปลาวนะคะ ทรงผมฟิลเหมือนนั่งวินมา เรื่องจริง คือช่างมัน ปล่อยมันไปก่อน ทำอะไรไม่ได้แหละนะจุดนี้ กล้องอะไรชัดจัง กล้อง iPhone นะสิ เอ็งยกโคนตั้งแต่เช้า ข้าไม่ได้ยกโคนเลย ข้าเอาแว่นคาดผม ข้าเอาแว่นคาดผม แล้วพอเอาแว่นลงเป็นงี้เลย มีนาน่ารักหลายๆ ขอบคุณเด้ออ้าย <laughs> สวัสดีจากนครปฐม อุ้ย คนบ้านเดียวกันนะแบบนี้ อุ้ย มีคนให้ตุ๊กตาหมีด้วย Thank you for your gift นะคะ น่ารักนะว่าไป อืม ปฏิเสธไม่ลงเลยล่ะ มูเร็กมาไหม วันนี้มูเร็กไม่ได้มานะ วันนี้มีแค่ เกิดอะไรขึ้น อย่ามากึกกักแบบนี้นะคะ หลอน ยิ่งกลัวๆอยู่ วันนี้อยากเห็นมีนาลองทำผมฟาร่า อย่าลืมรอดูรายการ Help Me Please วันนี้นะคะ หกโมงครึ่งที่เพจ Miss Grand Thailand วันนี้อย่าลืมมารอดูกันด้วยนะ สีแว่นเข้ากับสีเสื้อเลย อืม ก็ตั้งใจเลยล่ะ อุ๊ย อิจฉาลอตตี้มาดู <laughs> อิชาลอตตี้มาดูจ้า อุ้มทวีพร Official Fan บอกว่ารอดูครับพี่มีนอืมน่ารักมาก อย่าลืมรอดูกันนะจ๊ะ โอ้โห ไอ้น้องคนนี้มันสายเปย์ของจริงอ่ะ เฮ้ยมันเปย์เราอีกแล้วอุ๊ยตายแล้วเรารู้สึกผิดเลย เรายังไม่เคยไปเปย์กลับ เฮ้ยให้ตายเหอะ เฮ้ยน้อง น้องลูกหลอดเปย์อ่ะ เอาดิ ขอบคุณนะน้อง รถสปอร์ตมาคันเบอเริ่มเลยอ่ะ สวยและรวยมากคลองแคร่ของแคร่ เออ เอาดีมาเปย์อะไรวะมันเป็นอะไรอ่านไม่ทัน เออ เอาดีแกมาเปย์บ้างดีได้ เดี๋ยวรอบหน้าน้องไลฟ์ถ้าพี่เห็นพี่เปย์เลย โอเคเปล่า อิชาลอตตี้ thank you so much Thai accent <laughs> มูเร็กสายเปย์เออ คนนี้เขาสายเปย์เขาพ่อมไงกับทรงผมดีวะ หรือมัดดี ผมไม่ถูกต้องแล้ววันเนี้ย ไม่มียางรัดผมอุ้ยมัดแล้วดูดีกว่า หรือต้องมัด อี พี สามน้องชาต้องเข้าแล้ว อยากให้ชาลอตมามากเลยอะจริงป่ะ เดี๋ยวขอให้คุณชาลอตเขามีคิวก่อน เดี๋ยวจะบอกโปรดิวเซอร์รายการว่าขอ request น้องลูกหลอด รายการแกจะไม่มีเราได้ไง เรื่องจริงไม่มีได้ไง เออ ถ้าไม่มีคือไม่ได้ ต้องให้คิวด้วยนะ เปย์ให้พี่หลอดบ้างเขาบอกได้ เดี๋ยวจะรีบไปเปย์กลับเลย โอเคไหม น้องจะเป็นคนที่สองที่ได้รับการเปย์จากพี่ คนแรกคือคุณนายแหม่ม และพี่ยังไม่เคยเปย์ใครอีกเลย คิวฟรีเลี้ยงข้าว <laughs> I miss อุ้ม <laughs> คนแรกมังคุด คนที่สองน้องลูกหลอดรอเลย เสียมีน อ้มอะยังไม่เคยเปย์ควีนอ้มเลยอะใช้ลิปของอะไรวันนี้ทาลิปของทอมฟอร์ดผสมกับ Dior เองเคยถอนถอนตัง TikTok เคยเคยถอนแล้วแต่ว่า อ่า ไม่ได้ถอนมาสักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวต้องรีบถอน ค่าตัวชั่วโมงละล้านบอก อือหือ ขุดเลยเองกะถอนทุนคืนเลยดิที่เองไปค่านี่เองกะถอนทุนเลยใช่ไหม ตอนละล้านให้ตายเหอะ ไม่เคยมีมิตรภาพเลยสำหรับเรื่องเงิน คุณขูดเลือดขูดเนื้อผมเช่นนี้เลยหรือไร เอาเอาอิ่มเลยนะ ล้านหนึ่งอะปิดรายการได้เลยอะ โอ้ น้องลูกหลอดกะอิ่มเลยอะ ถ่ายรายการตอนละล้านเอาสิค่าตัวมากที่สุดในประเทศไทยแล้วมั้ง เองเหงาไหม ราคาคนกันเองอืมแบบนี้นี่เอง วันหลังขอเป็นคน ห่างๆดีกว่า ระดับเองสบายโอ้สาธุสาธุเก้าเก้าค่ะ อยู่ไหนอะน้องลูกหลอดไลฟ์เสร็จแล้วอะดีนี่ข้าอยู่บ้านแกรนแบบเหงามากห้องนี้คือ ข้าอยู่คนเดียว <laughs> ปกติจะมีควีนอุ้มนะคะแต่ตอนนี้ควีนอุ้มไม่อยู่ห้องนี้กลายเป็นห้องที่ข้าอยู่คนเดียว มัดผมก่อน มัดผมน่าจะดูดีกว่า ไหนชาลอตเมนอะไรลืมอ่านคนเดียวอะไรมีคนอยู่เองแค่ไม่แรงมากเด็กกระทืบเลยเมื่อกี้เพิ่งได้ยินเสียงอะไรไม่รู้กุกกุกกักกักตรงเนี้ยอยู่ดีก็ตรึง แล้วข้านั่งอยู่คนเดียวอะ แล้วห้องนี้พี่ฟ้าบอกเคยเจอผีอะคิดว่าไง อย่าออกมานะกูกระทืบแหลกหมดไม่สนผีประเทศใด ผีไม่ต้องออกมานะคะที่นี่มีแต่คน ไม่ต้อนรับ เดี๋ยวสาปแช่งให้ไม่ต้องไปเกิดเลย กระทืบผีแล้วเออมันต้องมาลูกนี้แหละ คุยดีไม่ได้ล้อเล่นนะคะเมื่อกี้เป็นการแสดง ถูกต้องสมนี้ เออมัดไว้ดีกว่าปล่อยแล้วมันไม่สวยเดี๋ยวค่อยรอเปลี่ยนลุค อุ้ยทำไมอ่ะมันแจ้งเตือนน่ะบอกว่า ไลฟ์นี้ไม่เหมาะสมคืออะไรวะหรือเมื่อกี้ยกจักรแล้ I love TikTok I love TikTok I love TikTok เมื่อกี้ยกจักรแล้แน่เลยอ่ะ TikTok จะบอกเอาอ่ะเฮ้ยนี่ไม่ได้อนาจารนะ โอ้โห โหดร้ายอ่ะ เสื้อไม่ได้เห็นนมนะเมื่อกี้คือ TikTok มันไม่ชอบให้เห็นจักรแล้อ่ะ TikTok มันไม่ชอบให้เห็นรักแร้อะทุกคน คือมัดผมเฉยๆอ่ะ ใช้ความรุนแรงอ๋อทั้งใช้ความรุนแรงด้วยอุ้ยตายแล้ว I'm just kidding อ่ะ TikTok เมื่อกี้เป็นเรื่องโจ๊กนะ ไม่ใช่เรื่องจริงนะ TikTok ต้องเข้าใจด้วยขอโทษค่ะ I love TikTok ทำไงดีเขาจะเข้าใจเราไหมว่าสิ่งที่เราพูดเมื่อกี้มันคือการพูดเล่นน่ะ ช่วยด้วยอืมเดี๋ยวพูดช่วยด้วยค่ะว่ามีเหตุเหตุเกิดอีกไหม ทำไงดีล่ะคุณผู้ชม อืมเอาผ้าห่มดึงผ้าห่มก่อนแล้วกัน เอส โอ เอส มา ฉันหนาวเหลือเกินค่ะ อ่ะ แบบนี้แล้วกัน ห่มไว้ โอเค น่าจะช่วยได้ ฟีลแบบ พี่หนาวอะน้อง ผีแกล้ง ก็ลองดู อุ้ย โอเค ทุกคนนี่ ไม่ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ว่า กึ่งอยู่ในห้องน้ำอ่ะ อุ้ย คือเขามาส่งของใช่ไหม แล้วเขาโทรมา พอเรารับปุ๊บ แล้วพอเราวางสายมันไม่หายค้างอ่ะ ก็เลยลงไลฟ์ก่อน เพราะว่าเผื่อเขาโทรมาอีก แต่เขาก็ยังมาไม่ถึงอ่ะ แต่เขาก็ยังมาไม่ถึงอ่ะ ไม่รู้เขาจะโทรมาอีกหรือเปล่า ไม่รู้ทำไม นึกว่าเน็ตขิดไม่ใช่ ก็เน็ตขิดนั่นแหละ โอ้ ตกใจเลย ใครเดินอยู่ข้างหลังเนี่ยมาแซวแบบนี้นะ ไม่ชอบนะ นึกว่าผีลงโทษ ขอเอฟแว่นต่อหน่อย อืม พวกเองชอบแว่นค่าทุกอันเลยดิ หืม คนดูยังไม่เข้ามาเลยอะ คนดูเลยหายไปเลย ทำไง ช่วยด้วยค่ะ อยากได้ผิวเหมือนมีนาออร่ามาก อืม มาแล้ว เอ้ย มาแล้ว ไปเรียกพรรคพวกเข้ามาดูเร็ว กลับมาแล้วค่ะ ช่วยกันเคาะใจ เออ ช่วยกันเคาะใจหน่อย หรือโดนบล็อกแล้ว เมื่อกี้เห็นจักรแลแล้วมันแจ้งเตือนอะ ทำไง คนเลยไม่เข้ามาเลยทีนี้ กำพระกันอยู่ เออ คนเลยไม่เข้าเลย สงสัยมันไอ้นี่แหละ ปิดกั้นแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้มันเตือนเรื่อง เห็นจักรแลอะ ช่วยด้วย กดหัวใจให้หน่อยนะ ปิดกั้นพอไม่แจ้งเตือนเลย อืม เซ็งเลยอะ วันที่ยี่สิบสี่เดินทางกี่โมง อืม ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้เป็นคนจองตั๋วเองอ่ะทุกคน แต่ว่าไม่ต้องไปส่งก็ได้นะ เพราะว่า เราไม่ได้ไปทำภารกิจอะไรแบบว่า <laughs> เราก็คงเดินทางไปเดินทางกลับอะไรเงี้ย <coughs> น้องหลอดมาเปย์ใหม่ เฮ้ย แล้วอันที่เมื่อกี้ศูนย์เหรอ จริงเหรอ ใครกรีดตาให้ กรีดเองเก่งไหม เพิ่งหัดกรีดตาเองเก่งไหม เพิ่งหัดทำเองนะ เพิ่งจะกรีดอายไลเนอร์เองเนี่ยเป็นครั้งที่สี่ เก่งเปล่า <laughs> คิดดูดิขนาดตอนอยู่ในกองประกวดเรายังไม่เคยกรีดอายไลเนอร์เลยในแต่ละวัน เพราะตอนนั้นเราก็ยังกรีดอายไลเนอร์ไม่เป็น แล้วก็ไม่คิดที่จะหัดด้วย เพราะว่ารู้สึกว่าไม่จำเป็น ไม่ต้องกรีดก็ได้ ทำไม ใครจะแต่งหน้าเยอะก็แต่งไป ฉันจะแต่งแค่นี้ แต่พอประกวดเสร็จแล้ว พอไอซ์มันกรีดอายไลเนอร์ให้อ่ะ แล้วเรารู้สึกว่า อุ๊ย กรีดแล้วมันสวยกว่าจริงๆด้วยอ่ะ ก็เลยแบบ อืม หรือเราต้องฝึกละ จะได้สวยขึ้นกับเขาบ้าง หัดกรีดเตรียมส่งออกไม่ต้องมาส่งค่ะไม่ไป สาวอาหรับที่ไหนเนี่ยคะ กรีดแล้วตาคม ก็ มันก็ดู เขาเรียกว่าอะไรอะ หน้ามันก็ดูมีอะไรมากขึ้น เพราะถ้าไม่กรีดมันก็ดูจืดๆอะไรอย่างงี้ป่ะ ก็กรีดเป็นบางวัน ฝึกทำผมทรงออก แต่พูดจริงนะ skill การทำผมเนี่ยแย่ยิ่งกว่าการแต่งหน้าอีก การแต่งหน้าที่ว่ามี skill น้อยแล้วเนี่ย การทำผมน้อยกว่า คือหนีบตรงเป็นอย่างเดียว แต่รู้แล้ววันนี้แต่งหน้าลืมทำอะไร ลืม shading มีนาหนูอะไรอะ แต่งหน้าคิ้วหกอันพักก่อน เฮ้ยคนเลยไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวก็คงทุกคนช่วยกันกดหัวใจหน่อยนะ มันน่าจะโดนปิดกั้นอยู่อะตอนเนี้ย พี่มีนอะไรอะ หนูคัดลีดผ่านแล้ว จริงเหรอเก่งมาก ดีใจด้วย เต้นเยอะๆนะ พี่ไอซ์หายทัน final พี่อุ้มไหม วันที่ ยี่สิบ เอ้ย วันที่สิบแปดนี้ไอซ์ไปเวียดนามแล้ว ไอซ์ไปตั้งแต่วันที่สิบแปดเลย ไลฟ์เมื่อกี้เป็นอะไรคะ ก็มันขีดอะดี อยากให้เห็นจักรแลอะ ปิดไว้ แบบนี้ อืม ทุกคนจะบอกว่า ไอผลโหวตสาววัยใสของ Kazz Award อะเราอยู่อันดับหนึ่งแล้วนะตอนเนี้ยเก่งมากอะขอบคุณทุกคนนะที่ไปช่วยกันโหวตนะ ขอบคุณมากเลย อยากได้ที่หนึ่งนะ อันเนี้ยช่วยกันโหวตหน่อย อย่าให้ใครแซงนะ ทุกคนเก่งมากที่ไปช่วยกันโหวต เฮ้ย เราทำได้ พระสงฆ์มาก <laughs> เหมือนห่มสบงอะตอนเนี้ย มาสองสัปดาห์แล้วหนึ่งมาสองสัปดาห์แล้วเก่งมากสองสัปดาห์แล้วเหรอทำไมเรา สักครู่นะทุกคน เดี๋ยวลงไปดูก่อน เขาน่าจะมาส่งของไม่รู้หาเจอหรือเปล่า อย่าให้คิดอีกนะขอร้องขี้เกียจขึ้นใหม่แล้ว ทำอะไรกันคะ
จัดฉากให้เธอไงจ้ะที่รัก
ก็ต้องซื้ออยู่ดีปะ
ฉันซื้อใช่ไหมเอากาวสองหน้าใช่ไหม นี่เดี๋ยวใช้อันนี้ถ่ายทำนะวันนี้
ห้องนี้เหรอ
เออเดี๋ยวพี่เขียนไฟ
เออ เปลี่ยนที่เปลี่ยนทาง
เอาแปะได้เลย แปะเออสวยดีนะแปะเนี้ย ดูมันมีอะไร แต่เธอลองเอาไว้นั่นวางสิ
มาแล้ว
โลโก้ไปไหนแล้วโลโก้
อ่ะยกไป
ไอ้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 
ทุกคนกดตะกร้าได้นะคะ ขอบคุณค่ะ เสียงเครื่องบิน ใช่ใช่ อยากเป็นแก๊ปเฉย ไม่ต้องเป็นหรอกมันเหนื่อย
ไอ้อยากที่ดอกไม้มาส่งด้วย
เอาให้ จะให้น้องเกด
อ๋อ
แต่ยังอ่ะให้ในรายการก็ได้อืม
อันนี้เอาเองเนาะ เดี๋ยวพี่ออกให้เอาบิลบอกขอเบิกใบบริษัทหน่อย
อ๋ออันนี้ด้อม
เอาด้อมเหรอโอเคโอเค
ใช่ นึกว่าไอ้นี่
มันลายดีกว่า มีดอกไม้ดอกไม้ด้วย
ใครอยู่บ้านแกนบ้างคะ วันนี้มีสแน็คไผ่หลิว สแตมแล้วก็น้องเกด Can you put อะไร subtitle on ทำยังไงอ่ะ How can I do this?
เมื่อกี้หายไปไหน เมื่อกี้ไลฟ์คิดอะทุกคน sorry นะ ตอนนี้เรามาเริ่มกันใหม่ แจก mini heart ให้ผมหน่อย โอ้ย เดี๋ยวมันบล็อกอีก ห่มผ้าก่อน เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนสกัดดาวรุ่งอีก มีนายิ้มฉลาม เออ ชอบปะล่ะ ยังชอบปะล่ะ ชอบก็ทำให้เรายิ้มดิ เราจะได้ยิ้มไง ตกลงเสียงอะไร ตอนไหน เสียงไหน เสียงเครื่องบินนะดิเมื่อกี้ที่เดินออกไปใช่ปะ ใช่ไหม หนาวไหม ไม่หนาวเลยแต่ต้องห่มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันโป๊ ยิ้มให้ผมหน่อยได้ไหม อืม <laughs> ได้สิ เสียงก่อนหน้า ไม่รู้เหมือนกัน อย่าไปพูดถึงมันเลย ไม่อยากคิดถึงแล้ว There's ghost behind อืม thank you นะ อย่าล้อเล่นกับระบบ <laughs> Ghost ปะคะ ทุกคนอ่ะคนเริ่มมาแล้ว คนเริ่มมาแล้ว ช่วยกดหัวใจให้หน่อยนะ เมื่อกี้แบบว่าโดนสกัดดาวรุ่ง เพราะว่าโชว์จักรแร้คือ TikTok อ่ะ มันให้โชว์รักแร้ได้ข้างหนึ่ง แต่ถ้าเห็นพร้อมกันสองข้าง เขาจะสกัดดาวรุ่งเราเลย แล้วเมื่อกี้เรายกแขนมัดผมแค่นั้นอะคือจักรแร้เราอะมัน so sexy มากเลยอะดิ ใช่ปะ จักรแร้เรามัน so sexy มากเลยใช่ไหม คือเห็นปุ๊บ อืม โดนสกัดเลย ทำไมอ่ะ ข้าอยากมัดผมไงอะไรอย่างนี้คนที่ใส่เสื้อกล้ามจะทำเช่นไรอ่ะ คืนนี้ไม่เหงาแล้ว คืนนี้ไม่ได้นอนนี่ค่ะ กลัวเหมือนกัน ต่อต่อห้ามเห็นเกินหนึ่งในสี่ หนึ่งในสี่ของอะไร ของจักรแร้เหรอ หนึ่งในสี่ของจักรแร้หรือหนึ่งในสี่ของอะไร ต่อต่อใจสั่น เป็นไปได้ นี่เชื่อว่าคนสามพันคนเมื่อกี้ก็ใจสั่น แต่เราไม่ได้โชว์เสียวค่ะ เราแค่มัดผม ลูกพี่นอนบ้านแกเหรอครับ ไม่ได้นอนนะ แต่ว่าวันนี้มี เดี๋ยวจะมีถ่ายรายการ Help Me Please รอดูกันด้วย ตอนหกโมงครึ่ง นะคะ หกโมงครึ่งรอดูด้วย วันนี้น่าจะสนุก น้องเกดน่าจะมีอะไรมาเล่าเยอะเลย แล้วก็มี น้องเกดจะมา จัดการอะไรบางอย่างกับเรา รอดูเลย สิ่งที่ทุกคน ชอบ request กันเหลือเกิน อยากจะเห็น พูดอยู่นั่น แต่เราไม่เคยทำให้ อ่ะ วันนี้มารอดูว่าจะเป็นยังไง <laughs> มีนเก ดูได้ทางไหนทาง ฟบมกทลนะคะ เออ ฟบมกทลโอเคไหม โอเค ฟาร่าแปซิฟิกเป็นยังไงเกิดมายังไม่เคยเห็นเลย อืม เฮ้ยคนเพิ่งเข้าเพิ่งเริ่มเข้ามาเอาใหม่ทุกคนจะบอกว่าเขาอยากขอบคุณอีกรอบนึงที่ช่วยกันโหวต อ่าสาววัยใสนะ ของ Kazz Award อะขอบคุณมากเลยที่ช่วยกันโหวตนะตอนนี้เราอยู่อันดับที่หนึ่งแล้ว น่ารักมากโหวตต่อด้วยนะเดี๋ยวคนอื่นแซงรู้เปล่า ช่วยกันโหวตด้วย นะ อืม สาวนักช็อตช็อตใครนี่ยังไม่ได้ช็อตเลย เฮ้ยนี่ไม่เคยช็อตใครเลยนะ ช็อตไม่เป็น ควีนเท้าบวม อืมก็ ใส่รองเท้าแบบนั้น เดือนหนึ่งอะคิดดูดิ ต้องใส่รองเท้าส้นสูงตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนทำได้ไงอะ คือจำได้เลยตอนที่เราประกวดไอ้มิสแกรนด์โคราชอะ ตอนนั้นอะคือเอาง่ายๆนะชีวิตเราอะไม่ใส่รองเท้าส้นสูงเอาอย่างนี้ดีกว่า คือชีวิตเราเป็นคนที่ไม่ใส่รองเท้าส้นสูงเลยถ้าไม่ได้มีงานอะไรที่ มันจำเป็นหรือออกงาน หรือ ใส่ชุดราตรีซึ่งก่อนที่เราจะประกวดนางงามอะเราก็ไม่ได้ออกงานใส่ชุดราตรีอยู่แล้วนึกออกปะ ถึงบางครั้งเราแต่งตัวออกงานเราก็ไม่ใส่รองเท้าส้นสูงอยู่ดีเพราะเรามัน ไม่รู้จะใส่ไปทำไมอ่ะและทีเนี้ยพอมาประกวดใช่ปะ มิสแกรนด์โคราชเก็บตัวแปดวัน แปดวันนั้นอ่ะคนที่ไม่เคยไม่แทบจะไม่ได้ใส่รองเท้าส้นสูงเลยอ่ะ ต้องมาใส่ไอ้รองเท้าไชนีสอ่ะ แปดวันตลอดเวลาโหโคตรทรมานอ่ะ แล้วเรางงมากเลยนะไอ้ช็อตที่ยืนอยู่บนเวทีอ่ะแล้ว ประกาศรางวัลพิเศษอ่ะและรางวัลพิเศษที่โคราชมันเยอะมากอ่ะ และทุกคนเข้าใจว่าตอนที่เรายืนประกาศรางวัลอ่ะเราต้องยืนนิ่งๆเฉยๆอ่ะแบบยืนอยู่ท่านั้นอ่ะ คือถึงจะขยับมันก็ขยับได้แค่นิดเดียวอ่ะโหเป็นอะไรที่โคตรทรมานอ่ะมันเหมือนกับหนังเท้ามันแทบจะอยากจะไหม้แล้วก็หลุดออกมาเลยแต่แบบ คือมันไม่มีความสุขสักวิเดียวเลยนะไอการแบบ ทุกข์ทรมานอยู่ตรงนั้นน่ะคือคนมองมาแบบอุ้ยสวยสง่างามแต่ในใจเรานี่คือแบบกูจะตายแล้วค่ะกูจะตายแล้วช่วยกูด้วยหนังเท้ากูจะไหม้ให้ได้เลยตอนนี้ คือมัน คืออยากจะร้องไห้เลยอะพูดจริงมันทรมานมาก <laughs> แล้วคิดดูดิ ใส่เดือนนึงอะรองเท้าแบบนั้นอะ ตายได้นะ แล้ววันที่ประกวดตอนที่ได้มงโคราชแล้วประกวดเสร็จนี่คือโคตรดีใจอะโคตรดีใจตรงที่ว่าวันพรุ่งนี้กูไม่ต้องใส่รองเท้าส้นสูงแล้วค่ะ อย่างเงี้ย จะขึ้นผมแล้วมดไหน ทุกคนเห็นมดตรงไหน ไหนมดอยู่ไหน ไหนวะมด ผ้าห่ม มดอยู่ไหน ไหนวะ อะไรขวา ไหน ไม่มี ช่างมดมัน เออ มันไม่เห็นนะ มีนาไปเชียร์อุ้มที่เวียดนามไหม ไปไปไปวันที่ยี่สิบสี่ ข้างใน ช่างมันเถอะ คงหาไม่เจอแล้ว ปล่อยมันไป เดี๋ยวมันก็ตายอยู่ในนี้ละ เข้าไปในผ้าห่มแล้ว แล้วทำไมไม่สลัด สลัดอะไรเราก็เรากันโป๊อยู่ จบเรื่องมดค่ะ ผ่านผ่าน <laughs> หวานมดขึ้น มดอาจจะหนาว บวมเยอะไหม วาสนามด คนเวียดนามเขารอรับเองตึมเลย ว้าว จริงหรอ ได้ คนเวียดนาม อุ๊ย โอเค โอเค ยี่สิบสี่ ไปวันที่ยี่สิบสี่ แฟนคลับเวียดนามมีนาเยอะนะ มีนเบบก็มี งั้นเราจะได้เจอคนเวียดนามวันที่ยี่สิบสี่นะคะ แล้วก็อาจจะเจอที่งานอยู่แล้วล่ะ วันที่ยี่สิบห้ารอบ final มีนาน้ำหนักเท่าไหร่แล้ว ไม่ได้ชั่งอาทิตย์ก่อนนะที่รู้สึกว่าตัวเองผอมลง หรือคือ คือมันผอมลงแบบรู้สึกได้เว้ย ก็เลยไปชั่งน้ำหนัก สี่สิบเจ็ด แต่ตอนเนี้ยเรารู้สึกว่ามันขึ้นละ รู้สึกว่าบวมๆขึ้นมาแล้ว น่าจะไม่ใช่ละตอนเนี้ย แต่ยังไม่ได้ชั่ง ยี่สิบสี่ ขอเซลล์ๆเลยนะ เซลล์ทำไมแค่นั่งเครื่องบินไป แต่งตัวธรรมดานี่แหละ กางเกงยีนเสื้อยืด เราไม่ได้ไปประกวด <laughs> เดี๋ยว ดิฉันไม่ได้ไปประกวด ไม่ต้องมาขอลุคนั้นลุคนี้ บ้าหรือเปล่า <laughs> แต่งตัวแบบคนธรรมดาไปต่างประเทศ <laughs> คนปกติไปต่างประเทศ ไม่ได้ไปประกวด ไม่ต้องมาขอลุคนั้นลุคนี้ค่ะ นี่เป็น นักท่องเที่ยวคนหนึ่งที่ไปชมการประกวด <laughs> ลุคละติน บ้าหรือเปล่า ไม่มีทางเกิดขึ้นในชีวิตฉัน ขอลุกนั่งค่ะ ได้อยู่น่าจะลุกนั่งหลายรอบเลยล่ะ พี่มีนาใช้ลิปของอะไรคะ วันนี้ทา Tom Ford กับ Gloss Dior พี่มีนร้องเพลงหน่อย อืม ไม่เอาอะ แฟนคลับหรือแฟนนางงาม แฟนพัดลม ใส่สุดคืออะไร <laughs> ใส่สุดเรื่องอะไร ใครอยู่ข้างหลัง เลิกเล่นมุกแบบนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะไปแล้วแวะมาให้หายคิดถึงเฉยๆ เพราะว่าคิดถึงทุกคนนะ แค่อยากมาขอบคุณที่ช่วยกันโหวต Kazz Award นะสาววัยใส ใครยังไม่ได้โหวตไปช่วยโหวตให้หนูด้วยนะ โหวตแล้วก็โหวตอีกได้ ถ้าเราอยากได้รางวัลนี้ แล้วก็ เดี๋ยวเรารอเจอกันอีกทีในไลฟ์ตอนหกโมงครึ่งไปนั่งรอเลยนะ หกโมงครึ่งเจอกัน โอเคไหม โหวตที่ไหน ใครยังไม่ได้โหวตไปกดดูใน story นะ มีลงใน story อยู่ มันจะมีลิงก์ที่กดเข้าไปได้นะ บ๊ายบายนะ ไปแล้ว